ซากุระมินนาเดตาเดตาความทรงจำเก่าๆที่แสนสำคัญ จะเก็บเอาไว้ไม่บอกให้เขาตอนให้มันเป็นความลับของเราเท่านั้น มันคือรสชาติน้ำในตา
จริงป้าจริงๆเต้นคนเดียวเหรอ เอาจริงหนูไม่เคยไปห้องรุ่นสองเลยนะทุกคนเคยไปแค่แบบไปเคาะประตูถามว่าอันนี้ของใครครับเฉยๆอะต้องลองเฮ้ยแต่ว่าเพื่อนบอกว่าห้องรุ่นสามตอนนี้เริ่มมีชีวิตชีวาเริ่มของเยอะหนูบอกเพื่อนว่าของมันเริ่มเยอะหรือเปล่าเริ่มแบบเหมือนมีคนอยู่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ห้องรุ่นสามมันโล่งใช่ไหมเพราะว่าเราแบบยังของไม่เยอะอะไรเงี้ยตอนนี้เริ่มเยอะละ แป๊บๆเฮ้ยทุกคนขอปิด เจ๊เอ๋
ไปมาจริง ทำไมสายไม่ถึงตรงนู้นได้
มีคนในนี่มา
อะไรนะ
มีคนมีคนมาพิมพ์มา
ตายละไปไปห้องสี่ไหม ห้องสี่น่าจะกว้างใช่ไหม ไป ไม่เห็นไม่เห็นอะไรทั้งนั้นซูมใกล้ๆไม่เห็นคุณ ดูหน้าหนูไว้ทุกคน ไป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  ดูหน้าหนูไว้ทุกคน
จริงจังมากอะ
แล้วอยู่ดีๆเครื่องก็ติดอ่ะ
หมดแรงเท่ากับ
ตอนแรกตอนแรกหมดแรงเออ มันมืดตึ๊ดตื่นเลย หมดแรงอยู่หมดแรงอยู่
มีห้องสำรองด้วย
ยังสมอง เรากำลังทำอะไรกันอยู่ มันต้องตรงนี้เท่านั้น
มาบ่อยแน่เลยจริงๆเซียนมาก
ดีกว่าอุ้ยตายละ มันต้องตรงนี้เออ
เออผมจะไปไลฟ์จริงๆดีกว่า บ๊ายบายใช่ไปไลฟ์จริงๆแหละเจอกันไลฟ์จริงๆครับ
อ่ะลงแล้วเหรอ จริงพรุ่งนี้มีงานเหรอ เต้นบ๊ายบายเที่ยงคืน
บ๊ายบาย หนึ่งสองสาม
มา ไม่ได้เต้นนานมาก เดี๋ยวนะ random ไหม random ไหมเต้นเป็นปะ แน่แล้วว่าเคย
ผมไม่เคยเห็นใครจริงจังเท่านี้มาก่อนตอนไลฟ์อะ
จริงปะ
รุ่นสามไม่เคยมีแบบนี้เลยอะ
เราเรายุคเดียวกันเนาะน่าจะได้เนาะ
ยุคเดียวกัน
ยุคเดียวกันเนาะ
ใช่
มา everybody ตะกี้ซ้อมเต้นยังเหนื่อยไม่พอฮะ
และนี่คือห้องในอนาคตรุ่นสี่
เออเป็นไปได้
เอาเอาแกะมาคนละด้าน
มิลโลมิลโล How you like ไม่สนิทกับร่างกาย ไม่สนิทกับร่างกาย แน่เด้อแน่อ้าว look at you now look at me ออก ออก แล้วผมก็คือชานอต
<laughs> นิ่งไว้
ผมนั่นคือชานอต
เมื่อก่อนเก่งมากเลยนะ
เปิดมาทุกเพลงไม่ได้สักเพลง มันยากอย่างเงี้ยเราไป cover สี่สิบแปด random ไหม
เขาบอกคนที่สนใจสมัครรุ่นสี่มาอยู่ตรงนี้
นี่ห้องว่างอยู่ ห้องนี้ว่างนะ มันมีสี่สิบแปด random
เขามี random บี เอ็น เค ซี เจ มด้วย
ใช่ไหนอันไหนอ่ะ
อันนี้ปะ โอ้แต่สองศูนย์สองหนึ่งอะ
ลองดูทดสอบวิชา ในเมื่อเกาหลีมันไม่ได้กับวงเราค่ะทุกคน
หลิงไม่ได้ปวดเส้นแล้วใช่ไหมปวดอยู่ครับก็เลยขยับได้แค่ท่อนบนแค่นี้ ไม่ซีเจมเคยเอาเพลงนี้มาใช้ไหมอะ
เหมือนเคยเห็นในเปิดตัวมาเอะ
อ๋อ
อืมแล้วก็ไม่เห็นอีกเลย ชอบท่าเนี้ย
อุ้ย
จบ เรากลับวงเราฮะในเมื่อเราเต้นเนี่ยอุ้ย
เออ จริง
ห้องซ้อมคุณคุณ นี่กันเต้นใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวผมเรียนแบบ
ผมขยับขาไม่ได้อะตอนเนี้ย
เบาๆเจ๊เบาๆเจ๊เบาๆอุ้ยอันนี้ผมนี่เซียน บิดเลย
ผิดด้าน
ผิดด้านมากเดี๋ยวไปผิดด้าน
ผมมาผิดด้าน
โอเค
เดี๋ยวพอเป็นเพลงสี่สิบแปดเราก็
จริงเซียนมาก โอ้ my god
ว้ายผมยังไม่เคยต่อเพลงนี้เลย ผมรอจบอย่างเดียว
เราจบอย่างเดียว
ว้าย
มา ถือกระเป๋าให้หน่อยนะ
อุ๊ยอยากเห็นจริงๆเต้นดีจิกกี้อย่างนั้นนะเนี่ย นี่เพลงของจริงๆมาแล้วครับ
เพลงอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้
เพลงที่เหมาะกับจริงๆโดดีโด
เป็นจังหวะโดดิโดอ๊ะ อ๊ะ
โดดีโดโด ไม่เคยเห็นจริงๆเต้นเพลงไหนจอยเท่านี้มาก่อนเลยอะ
อุ้ยต้องต้องได้เห็น
ต้องได้เห็นแบบหมอลำของแท้
มัน มันต้องอะไรอย่างเงี้ยเออ จะมาหลงสนตอนไฟไรทิ้งโดดีดง
แล้วจริงๆเป็นคนเชียงใหม่ปะ
แมน
เอ๊ะ
แมนละเจ้า
นี่มัน
เฮ้ยเลยไม่ต้องเคยเต้น
อันนี้ต้องเต้นได้
ไม่ได้ฟรีสไตล์นะเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ฟรีสไตล์นะคะ
ฟรีไม่ได้ค่ะ
ไม่นั้นเดี๋ยว center ไลน์มา ไม่ใช่นะคะ
ฟรีสไตล์ไม่ได้นะคะสกาตาวีมาตูวีน่ะไม่ถูกอีก
คุยอยากเห็นซีเจมทำอะไรแบบเนี้ย
อะไรอันเนี้ยเหรอ
ชอบ มีแต่คนถามดูเลิฟมี ไม่เต้นไม่บอกหรอก
อุ้ยไม่ได้ของดี
ใช่อันไม่ได้หรอกไม่บอกหรอก
ของดีไม่ได้
อยากดูต้อง
ต้องฟองอึ่งก่อน ไป
มาถูกจังหวะว่า
ไม่ด่าไม่ทันไปแล้ว
เฮ้ยเขาเอฟเฟกต์
อ๋อถูก
เอฟเฟกต์เพลงเรา
ขับช้าอย่างนี้นะด่าเนี่ย เฮ้ยหลิงเต้นลอยทะเลเป็นปะ
เต้นเป็นเมื่อกี้ เอ้ย เมื่อวานเลย
เฮ้ยชอนหน่อยชอนหน่อยทำไง
แต่ว่าหลิงอะเต้นแบบผิดฝั่งนะ หมายถึงว่าจริงๆต้องเต้นฝั่งเนี้ย แต่ว่าหลิงเต้นฝั่งนี้
อ่ะได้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 หมดเลย
เออลอย
ลอย
แล้วก็ตื้อตื้อ
ไปข้างหลังเหรอ
คือหลิงหมุนเอาแต่ว่าเหมือนเขาจะทำแบบ จริงๆเหมือนเขาทำอีกแบบหนึ่งอะแต่ว่าหลิงใช้แบบ เอวหวานเอา
ฟืบแล้วก็เอลเอล
ตื้อตื้อ แล้วก็อะไรนะ ตึ้ง มั้ง ตึ้ง ตื้อ
ตื้อตื้อ
ตื้อ ตื้อตื้อ
ตื้อตื้อ
แล้วก็ตื้อ
ตื้อ
แล้วก็ตื้อ ตื้อ ตื้อ
ซ้ายขวาซ้าย
แล้วก็จู
ตู่จวง
แล้วก็หมุน หมุน
หมุนหมุน
แล้วก็อันนี้ตื้อ จำไม่ได้ว่าร้องว่าอะไร
อ่ะ เอาแค่นี้ก่อน ห้าหกเจ็ดแปดอู
เอ้ย ตื้อ
ตุง
เอ๊ะ
เอ๊ะ จะพาเธอนั้น
คือพา ไป
ไปลอย
ลอย ทะเล
ทะเล ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ตื้อ
ตึ๊ดจะเอาเธอนั้นไปลอยทะเล
ตื้อ ร้องอย่างเงี้ย
เราเป็นอยู่แค่นี้จะเอาเธอนั้นไปลอยทะเล คือเป็นคนเต้นอย่างนี้ไม่ได้นะ อะไรอย่างนี้ไม่ได้เลย
เอาก็คือคือกับเขาเคย
เอามันก็คือคือกันอยู่
เออ ก็คือคือกันอยู่ เอ๊ะ
บ๊ายบายทุกคนสวัสดีนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณจริงๆด้วยนะ
เอ๊ะ
มาเล่นด้วย ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย ไอ แอม โฟร์ตี้แอป Application